เจ้าเฮ็ดหยังลูกเจ้าคือดื้อแท้นี่นะ อ้าคนทงพอเพิ่น มุนเบิด สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะตอนเลิกๆพี่น้องเอ้ยฝนตกหากระเซ้าเนาะ ฝนตกแล้วพากันเมียนเฮือนพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนพระเขา หัวเนาะเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย เฮือนทางดังมีฮอดบองอยู่ เปียกแต่ว่าตอนนั้นป้าจ่อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยผ้าเดือมผ้าลังเนาะหากะห้วยแน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งจนนั้น ป้าป่าให้อ่ะหูเลยหูพอจะเอาใส่วันนั้นนะพี่น้อง ใส่นะไหมใส่ใส่นะไหม ใส่นะได้ป่ะนี่ จ้าก่อนจ้าก่อนลูก จ้าวาสนา บ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย เสียงผ้าลังหวังหวังเพิ่งย่านว่าบ่นอน มาแม่สิใส่โทรศัพท์แม่นี่มาเอามามาให้แม่มาไม่กันสั้นพอบุญเอามา มา เอามาให้แม่มา มา เอาเอามาเอามาเอามาแม่สิเอานี่ โอ้ยขอบใจเด้อ ขอบใจ เอามาอีก เอามา จกออกจากถุงพ่อไว้นี่ โอ้ย โอ้ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เด้อ ขอบใจเด้อ เด้อเด้อ เอาบริษบริษบริษ บริษโทรศัพท์พอให้อ่ะไว้พากระเปลี่ยนหน้าจอนะ อุ้ยพ่อบุญใจเด้ออุ้ยนี่ อุ้ยขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อวาสนา เออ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 โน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 เอาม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 า อุ้ยขอบใจเด้อ จ้า จ้าแล้ววาสนา ให้แม่บ่นี่กะ อุ้ยขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อลูกเด้อบรินเด้อ บรินเด้อบรินเด้อเอาไว้ถุงพ่อไว้จกมาพอให้อ่ะ พอบุญให้ได้ ป้าป้าให้ได้ เอาไว้เอาไว้เออโดย บ่มีมือถือแล้วนี่บ่มีมือจับแล้วนี่พอแล้ว ตัวนั้นเลยตัวนั้นเลยเอามา เอามา บ่คนกระเป๋าอีพอเราให้นะฮัน โอ้ยพ่อเอ้ยเอามาวางไว้ห้องนี่เนาะกระมุนมาแล้ว เอาไว้ก่อนลูกไปก่อนไปก่อน ไปก่อนป่าหายเลย โบเฮ็ดโบเฮ็ด เจ้าคือดื้อแท้ฮะ มึงพ่อบุญเปิดประตูรอบนะฮะ อย่าเฮ็ดเด้อพ่อ พ่อบุญเปิดประตูนะฮะป๊าป๊าเปิดประตูร่มตึ้มนะฮะ เคาะเคาะเคาะห้องนี่ดิเคาะกัน ป๊าป๊าดีดี หัน ป๊าป๊าดีดี มาหน่ะแม่ออกไปยังนั่น น่ะป๊าป๊ามาเลยมาเลยมาเลย
ไปแล้ว
มาหน่ะแม่
เห็นยังไง
โอ้เอาไปช่างออกมาไปดิ
เห็นยังไง อือแม่มมาลูกมา
บักแน่โทรศัพท์ยังดึงออกมากองพูนอยู่นะ เอามาให้แม่
ป๊าป้า บอก เฮ้ยพออาบน้ำไหมลูก ตกแห้ง
มันตกอยู่บ่พอข้างข้างนอกนะ
ตกทั่ว
ฮะ
ตกทั่วน้ำ
นี่นั่นแจ็คชิแมนผ้าผ้าอยู่แช่พอต่ำ <laughs> ผ้ากันมารีอยู่แจวันหัวขั้นไหลนี่ อืมเมืองพอวีผมนะ นางงามจักรบาล เสริมรอพอป่ะ โพดมีผมโพด ธรรมดาได้บัตรนา
สบายดีพี่น้อง
บ่นอนจักเทื่ออะไรพอคนก็ย่านน้ำคือกันนะวะ
เป็นหยัง
พอดังแห้งเดี๋ยวอะไร
อืม อืม
จักสิแม่นอีหยังแถวกกม่วงเจ้านะ
เป็นหยัง
ต่ำมันแห้งนึง
อืม
จักสิพาอยู่หม้องไหน
มีไหมมีผมไหม ผมบ่สระหน้านี่นะ เอ้ยมีบ่นี่นะอ่ะมีมีมี มี มีเจ็บเจ็บนะ มีเจ็บเจ็บ
หลานนอนแล้วบ่
นอน
ไอพี่ก็มานอนอยู่พี่
คิงฮอนอยู่
ยายเพิ่นกินอีกเด้อค่ะ
เอายาไม่ได้ให้กินนะ
ยาพี่ก็เป็น อีหยังวะ
พาราบ่
เออพารา
เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็เศร้าเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวก็เศร้าเนาะ ไป โอ้ย
เราเบาเพิ่นมา สะน้ำบ่อมบ่ำอยู่
ฝนตกหัวดิก็
จะว่าเขาอันอาทองโตเซ่น้ำไปเลยอยู่จักบาทเอ้ย
อืม อืม
ฝนตก
อืม เอ๊ะ มา
เพิ่นจกออกมานี่
โจ๊กยังบอกกระเดียนท่านนี่เบิ้ง
ไม่จกเอาไม้กันสานไม่แม่ได้
เออ
ไปเคลียร์จกใจเห็นพ่อใส่นะแต่มึง
แล้ว มา พอใส่มาลูก
เขียวโอ้ยว่ะ
เบิ้งพอสิเขียนไว้
ตกแหงเจ้า
อืม
พ่อบุญ เห็นทางมาอยู่บ่ วะ
มีหดป่าและปลาคอ จำเขียนว่าเลย อยู่ทาง อืมปลาคอบืน
บีให้พ่อบุญห้าแล้ว บีดู บีพรมให้ป้าป้าลูก
เอานางลง กอดกันกอดกัน เนี่ย บีบีพอมามาพอบีให้ไหม มาพอบี
บ่ยอมนอนในอ้ายมาแล้วก็ อีกดินน้ำอ้ายนะ อ้ายบุริ เนี่ยไอ้ไข่ ไป อยากออกไปแต่ข้างนอกบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
เดี๋ยว
อย่าเฮ็ดเด้อของแม่ได้นะ เบิ่ง มาให้แม่มาลงมาแม่น้องเนาะโอ้ขอบใจเด้อเด้อ จ้า ขอบใจจ้า เอามาตัวนั้นน้ำตัวนั้นน้ำมันหักเลยมึงแน่นะตัวดินนะนะ มาลงมามาให้แม่เด้อจ้าขอบใจเด้อเด้อ
อ่า อ่า
จ้าขอบใจจ้า
อ่า
จะได้จะได้ให้พ่อบุญไปลูกไปให้ให้ป้าป้าไปให้ป้าป้าไป ให้ป้าไปพ่อยืนนอนยืนเอาไหม
อืม
บ่แม่บ่เอาแม่โทรศัพท์แม่
อ่า อ่า
ลูกสิหายเจ็บเจืออยู่กันยังยะเอา
มาให้พ่อพี่มาให้พ่อไหม
ผู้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 ให้พ่อผู้ โอ้ยแม่ ให้แม่อีกแล้ว เอาให้พ่อให้พ่อนะพ่อคอนะ นะป้าป้าคอ
ไม่ไม่พอ
ให้ป้าป้าไป เฮ้ยแล้วบ่ให้เบิ่งนะบ่ให้เบิ่ง
โอเคจ้า
อ่ะตอนนี้ให้ป้าไปให้ป้าป้าไปตอนนี้กะให้ป้าเด้อ
โอเค โอเค จ้า
<laughs> อันนี้ให้ป้าป้านี่กะ ให้ป้าป้าเด้อ
จ้า
<laughs>
เฮ้ยเบิดแล้วบ่
เอาให้ป้าไป ให้ป้าป้า
จ้า
<laughs>
เก่ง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 ตบมือตบมือ
จักจักให้อะไร ตบมือนะแม่คนเก่งนะ
ตบมือก่อน ตบมือตบมือตบมือก่อน
ตบมือลูกตบมือ จ้าไหนแม่อีดา สิเอาคืนนะป่ะนี่
เฮ้ย
เน่ เฮ็ดซี่แน่เวลาแน่นะเฮ็ดซี่มาเวลาแน่นะ เฮ็ดละลมแห้งดอกไม้แม่จ่อยหล่นนี่เบี้ยวเข่งอยู่สิหล่น ลมทางมานํประตู
หืม ยังหรอ จีก้นจีก้นจีก้นก่อนนะ จีก้นคนน้อยก่อนนะจีก้นคนน้อย
ตื่นหกโมงอ่ะ ยังไม่ยอมนอนเลยบัดนี้ห้าทุ่มเลย ใช่อาทิตย์นะลูก ติดติดติดนะ
อืม อืมเดี๋ยวเสียบแบตก่อนให้สายสั้น
พอตัวนี้มันหักอะไรพอตัวสีขาว
อืมอืม
เสียเอาหมอนมาวางเมี่ยน
เออ ดูอยู่เป็นยัง จ้า มา พอจะเสียบ พอจะเสียบให้ฟังกาบกาบได้นี่ กาบกาบได้นี่
ตอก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  เห็นไหมวะ
ตอกกระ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 ตอก
มาเฮาได้ลูกมา ห้องห้องบ่ แมวได้ลูกแมว มาใช่แมวเลย
จุกู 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 เออบ้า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  ว่า ว่ามันไม่อยู่นี่มันชอบเก่งมันอยู่ไปมา วาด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 วาดเอ้ยวาดเอ้ย มาจะนะ มาจะนะ
มันจะกัดมือหน่อยเจ้าเนี่ยเอ้า มันจะกัดมือเจ้าแล้ว มันจะกัดมือเจ้าเนาะ
มาจะนะ มาจะนะ
เบิ่งเลยพอพอพอ
มาจะนะ
ไม่เอาไม่ให้แม่มะ คุยกับแม่ได้ มา
อ่าแม่ไหมให้ลูก แม่ไหม
ไม่แม่เด้อ
เออย่างย่างย่าง
เอามามามาเอามาเอามาลูกมา
ย่างให้แม่ไป ไป ไปไป
มามา จ้า ทุจ้าขอบใจเด้อ จ้าวาสนา
อืม
จ้า ทุเด้อลูกเห็นอะไรจ้านะเห็นอะไร อืมสกิป
หืม ไว้ลูก
<laughs> ปะติ
เอา เอา ปะบ่ จับเอาแหละปะแหละเอา
ปะเลยเบ็ดดิ
ปะเลย
ใช้ลูกใช้
ขอเนี่ย ขอ ขอ โอเค จ้า จ้า ตบมือตบมือตบมือ ตบมือ ตบมือ ตบมือก่อน
จะเห็นได้ลูกจะนะ
ฮะ ไหนลูก ตบมือก่อน ไหน จ้า ตบมือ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  ตบมือตบมือ หืม ข้างขา ตบมือ
จ้าจ้าเอพอดูลูก
อ่า ไปแล้ว เฮ้ย
อันชงที่บ่เข้ากับชุดมานี่ แม่นยังได้ เข้ามาห้องนะขี้แตกแต่ทะลุชง ตัวนั้นก็ทะลุฮะ คนละสีรถแบบนี้
ไปจ้ะ ไป
ถ่ายชุตลอดหักบ่ยืนจะคือบ่ย่างจะคือ
อืม
จะคึงบันได
เอาละ สิฮอดปีไอ้ลูกคือบ่ใหญ่ลูก เอาน้อยบ่ลูกว่า ละ
อ่ะหอมหอมเออหอมส่งนะเออ นี
โถ่
่ เออ แม่ยังแม่บ่ได้เฮ็ดหยัง
มึงตีเขียงแม่งก่อนตีเขียงแม่งก่อนมึงตีเขียงแม่งก่อน
เฮ้ยเขียวลูกยังทันแม่งกันเลย
ตีเขียวเดียวเดียวเปล่าเขียวเดียวเขียวเดียวเดียวเขียวมักชลี่ได้นี่เขียวเดียวเดียวนี่เขียวมักชลี่ได้นี่นะ
<laughs> ยิ้มบ่ได้เห็นแขวเรียบเดียวแขกอยู่ดิ มายิ้มแม่ปลาลุงมึงย่ายิ้มมึงห่างลูก ใช้แขวลูกนะ มาเด้ อี บังให้ปลาลุงมึงในแขวเดียวเดียวนะ อีพระชิแลบลิ้น จ๊ะ อือแขวเดียวเดียวบังให้ปลาลุงมึงไง
อืม
อี
เขียวก็ออกซ่า ย่างก็ย่างซ่าค้านก็ค้านซ่า บัก เข้าไปยังวะ
คอม คอมเนาะคอมง่ายอยู่เนาะคอม
เฮ็ดหยังก็ซ่าบ่นี่นะ หึ
ฮะ
ฮะ
ป้าป้าว่าเจ้านะเนี่ย
ว่า
ป้าป้าว่าอีหล่าซ่าวะเฮ้ยอีหล่าคือบ่เฮ็ดแบบ
หืม
บ่ลิ้นแนวนี้นะมันสิบาดปาก พูนดินของลูกเนี่ยเอาเอานี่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 
ว่า หัวนอนเด้อเด้อ หัวนอนปะเด้อ
เนี่ยไปจ้าป่าป่าไป ไปกินแม่มาลูกไป ห้องห้องมาช้าง อ๋อมองไม่ยากไม่ยากโอ้ยโทรศัพท์ไม่หล่นเลยแมวจับไม่โดนเด้อโอ้ยพอลูกเจ้านี่จะมาเห็นแนวนี่นี่ บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา ทุจ่าปลาลุงเหรอ
นะ
อุ้ยแม่เสียวเด้ โทรศัพท์แม่นะ โอ้ แม่สิเอาแล้วนี่แหละจ้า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  ขอบใจจ้า ไปลูกไปหม้อไปหม้อบอลลูกไปไปไปหม้อไปไป หม้อเอาลูกไปหม้อกินแม่ไปไปไปมันเลิกจะได้นี่ มันสิเที่ยงคืนน่ะนี่นะลูกยังมานอนอยู่จะดึงว่าผ้าปูบอนนั่น อ๋อ เอออย่างนอนบ่กินแม่มไปกินแม่มไปไปไปเอ้ยลูกสลาแม่อยากนอนได้นี่มาได้ได้ลูกไป มาไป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 มาเหมาะไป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  ว้าย มาลูกมามาเหมาะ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  ไปกินแม่มไป ไปลูกไป มาเหมาะเหมาะกินแม่มนี่นะ มาเหมาะไว้ ให้ไปจกตาลูกละ <laughs> อืมรักบ่ลูกนะรักบ่ เอ้ยรักการ์ตูนมาซ่ามารักแม่จ่อยพี่นะมารักแม่จ่อยพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มารักแม่จ่อยนะกว่า รักแต่การ์ตูนฮะรักแต่การ์ตูนฮะ กินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆกินดีๆ กินแม่มนอนเด้อ นอนเด้อบุญเด้อแม่มเด้อ
ยุงเจาะวางนี่เลยเนาะ
แม่นสิเบิดเลย
เบิดไวแต่ว่า
ห้าถุงนี่ บ่ได้ฮอดเดือนซ้ำได้พอเอ้ย ลูกเจ้ากินนะ พอบุญไปชงแมม ตามชงแมมมันต้องไปมันต้องไป เฮ้อเดี๋ยวเจ้าจะไปยวมนั่นฮะ
สี่พอแล้ว
เออเออ อ่ะบ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป ไปเลยก็มุนแล้วฮะ เดี๋ยวนะ มาเลยมาเลย มานั่งถ่ากินนอนถ่ากินพี่ไว้ พอบุญเฮ็ดให้อะไว้มานอนถ่ากินพี่
อืม
<laughs> ปิดไว้นะบ่
ไหวไหว ไหวแล้ว
นอนสามโมงตื่นหกโมง ป่านนี้ยังบ่นอนอยู่
นอนแม่มานอน แม่นอนแม่นอนแม่ให้นอนนี่ค่ะ อืม อ่าคิดมือก่อน
ไปเมืองลานเด้อค่ะ อย่ามาไข่
จะ จะผู้ช้างพอกันอยู่ในยก
จับเมืองคิงร้านนะ ห่อนกับปุ๊บเอายาให้กินนะให้เธอนอน มันแม่ปิดแม่ประตูนะแต่พอทั้งโลกอันนี้ยงเข้านั่น
เตะ เตะไม่ว่าเลย มา
ถิ่มใจขยะ มาพี่ลงมาพี่
มามามาพออัปตูนลูก บอกว่าเล่นบ่เลย ต่ำหัวเล่น หัวต่ำเลย
ปิดยุงเข้าหัน
อืม
เอ้ยสองคนพอลูกเจ้าเนี่ยได้จมมาห้องมียุง
มามาลูกมา
ฉันนอนนอนอีกอะตอนเช้าเลยเพิ่นตื่นมานี่นะ เพราะว่าดึกอยู่เลย ยังไม่นอนได้แต่หัวแรงหัวเลย
กอดกัน กอดกันกอดกัน ฮะ มันจะ ปั๊มปั๊มปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
มากินแม่มาลงมากินแม่มา
อ่ะกินเมียมนอนด้วย
กินแม่นอนลงนะอ่ะแม่เนี่ย อ่ะแม่ อ่ะแม่ลูกเนี่ย โอเคสามีจอยก็สิจบคลิปเพียงสนี้ก่อนสาพี่น้องเลยเนาะ หาวิธีกล่อมพนอนก่อน กล่อมมาหน่อยก่อน กินแม่บ่ เฮ้อ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเลย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อปาลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมบัตรนาเด้อปาลุงเอ้ย
เอานอนนอนนอน
คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไปเด้อเด้
อ่ะแม่มลูกนี่อ่ะแม่มลูกนี่อ่ะแม่มลูกนี่อ่ะ
อปาลุงเอ้ย
แม่มก็หน่วยยองนี่อ่ะ